ท่านหมอยังยืนยันคำเดิมเนาะ ว่าชาว
เจ้า
ชาวแตงอ่อนนี่ใช่ร้ายเจ้า
เจ้าเจ้า ใช้ได้แล้ว
ใช่ร้าย ว่าเจ้าเนี่ยอยากอยากอยากมักเพิ่น
อืม ครับ
อันนี้เวียนมันเอื้อนหยังน่ะ ดูถูกเขาบ่จักเวียน
เล็กนะ
เนาะ ดูถูกว่าเขาเขาสิหาเก็บเลขขายบ่จัก
ใส่ได้ บอกแม่จ้ะ
ท่านหมอยังยืนยันคำเดิมเนาะ ว่าชาว
เจ้า
ชาวแตงอ่อนนี่ใช่ร้ายเจ้า
เจ้าเจ้า ใช้ได้แล้ว
ใช่ร้าย ว่าเจ้าเนี่ยอยากอยากอยากมักเพิ่น
อืม ครับ
อันนี้เวียนมันเอื้อนหยังน่ะ ดูถูกเขาบ่จักเวียน
เล็กนะ
เนาะ ดูถูกว่าเขาเขาสิหาเก็บเลขขายบ่จัก
ใส่ได้ บอกแม่จะให้เรามาบัดนี้
กันมาได้ใช้ร้ายกันนะ
ไม่มาบ่บ่ให้ไผมาใกล้มาใส่ลายบัดนี้ บ่ให้มาใกล้มาทัดเฮาลักลี่อยู่คือกบนี่ก็ยังหมู่ยังเว้า โอ๊ย
เห็น อยู่ไสอยู่ไสข้อยหาคือบ่เห็น อยู่ไสอยู่ไสข้อย
อยู่ข้างตูบนี่แล้วอยู่ข้างตูบเพื่อนลีลานี่แหละ เออ บ่ธรรมดาเนาะเรื่องราวมันเนาะ
อืม อืม
ทุกไทรหมู่แห่งเว้าใช่เนาะ
ถูกหมู่แฮ่งเว้าใส่ ใส่ร้าย แต่ระดับส่ำนั้นนะยังอันนั้นก็เชื่อว่าลูกเมียแฮ่งเต็กแล้วเขาแฮ่ง
บ่เอาเนาะ
เขาแฮ่งบ่เบิ่งฮอดหน้า แหล้วแต่คนบ่ได้นั่นกันจักเทื่อก็ยังมาเว้านั่นนี่ได้โอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย
ถูกแฮงเท่าใดหมู่แฮงเหยียบย่ำ
เหยียบย่ำ
เป็นได้อัน ยังย่านคือเก่าบ่ย่านเพิ่นมาเอานั่นน่ะ
เออ
หือ
ว่าแล้วเขาสิเอาบ่หรืออะไรแล้วพังเบิ่ง
หรือบ่แม่นบ่
แล้วแหละเขาเอาก็ให้เขาเอาแล้วของเขา
เขาคือ อืมอยากเขา
อืมอยากเขา
บ่มีวันอยู่แล้วเจ้าบัด
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาอะไร เดี๋ยวคิดอุกอยู่นี่
อืม
คิดอยู่จักสิอยู่ไส บ่จัก เฮ็ดเฮ็ดแนวนะ อยู่หั้นก็หมู่ให้หนีอยู่นี่ก็สิให้หนีอีกก็ว้า
อยากให้หนีคู่บอน
อยากให้หนีผู้บ่อนไปอยู่ไสบาด
มีวันอยู่แล้วบ่ท่านหมอเจ้าเด้อ
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาอะไรอยู่นำนี้แหละ
แต่ว่ายังมีคนอีตนเจ้าอยู่ท่านหมอเอ้ย
สาธุแล้วแค่มีผู้อีตนก็ดี
แม่นมีผู้อีตน
ให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ
บ่มีมีผู้อีตนสงสารเจ้าอยู่ดอก
เออ อันนี้อืม
ไปมาแล้วบ่ พ่อน้องแพทย์ชื่อแล้วครับ
อืม คนบ้านนะ
คนบ้านพูนทางบ้านโคกพู้น
เออ
ลำบากอีหลีเนาะ
ลำบากไป
ลำบากบ่อนหมู่บ่นั่นนี่บ่หมู่บ่เข้าใจแล้วก็หมู่อยากอันนั้นนี่บ่
ครบเบิด
ฮะ
ครบเบิด
คบไปได้หรอ
ครบแล้ว ลำบาก โอ้นินทาดูหมิ่นนินทาใส่ร้ายมานี่แหละ อันหนึ่งอันสองมาก็บ่อนอยู่บ่อนเซาว่าหลายอันหลายอย่าง ครบเบิดอ่า บ่มีหยุดเลยน้ำตากัน
เออ
นอนขดอยู่หมู่ก็ยังว่าอยากไปหานั่นน่ะนี่วันนั้นก็กล้าเว้าโอ้ย
แล้วบ่แม่นบ่
เออตายแล้วเป็นอันนั้น งามนี่ก็ยังไค
<laughs>
เออ
ไปกินข้าววัดแล้วบ่
อืม
ไปรอกินข้าววัด
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วเพิ่นก็ไปนโพอีกเพิ่นก็กลับมาโพอีกก็
เจ้าไปกินมาแล้วบ่ข้าวอะ
มาแล้ว
เออ
งามนี่ก็ยังไคมาใส่ร้าย
นี่เพิ่นบ่งามบ่
อ่อนเด้อมา บ่ให้มาใกล้ไป สิบอกต่อไปบ่ให้มาใกล้ไปมาแล้วใส่ร้าย
เอาเราเว้าเนาะข้อยได้ยินเราเว้าข้อยก็บ่แน่ใจดอกข้อยเลยมาถามเจ้า
จังนั่นแหละจังว่าน่ะ ความจริงคือไผสิไป ไผสิจะนั่นบ่คิดซ้ำนะ
บ่คิดซ้ำ
อืม บ่เป็นใส่นำซ้ำนะ
อืม
ก็ได้ยินเขามาถามหาเจ้านะ
ไผ
จากคนนั้นแล้วมาถามว่าจะให้เจ้าข่าวไปอั่น บอกลูกบอกหลานมาจะเอาแต่ปือบ่บ่เห็น
เป็นหยังล่ะ
บ่เห็น บ่จักกำเนาะ
หือ
ก็ได้ยินนี่นะ เรามาว่ามันจักแล้ว
อยากหาอยากหาลูกบ่
อืม
ลูกคนไปแล้วบ่มาบ่
เออ
นี่เด้ เอ้าเพิ่นหาหยัง
จัก
เพิ่นหาเจ้าเอื้อเจ้าได้หา
บ่บ่ได้หา เขาบอก
หือ
บอกผู้นี้
เออ หึเพิ่นหาเจ้าได้หา เจ้าหาเพิ่นบ่พ่อแพทย์ เจ้าถามแล้วบ่
นี่ชมเพื่อนนะ
เจ้าถามได้ เออเป็นพ่อแล้วเป็นพ่อแล้วเขาว่าแล้ว
น้องคนหนึ่งบ่เห็น
พ่อแพทย์มาพ่อน้องแพทย์ เรามาดูถูกเจ้าบ่จักนี่
ไป
นี่นะพ่อน้องแพทย์
อ๋อว่าแล้ว
<laughs>
ไปมาให้กำลังใจแล้วเด้
อืมมาให้กำลังใจดีแล้วดีอยู่
มาเยี่ยมมาหาเนาะมาให้กำลังใจ
กำลังใจกัน
เออ
อืม หักแข้งเบิ่งแย่งกันใช้บ่บอดนะ เดี๋ยว
ผมบ่เห็นว่าบ่
เดี๋ยวอยู่เฮือนจะอ่อนบ่
บ่เห็นไหม
เห็นอยู่เฮือนจะอ่อนแหละ อืม แล้วมาจี้ใช้น้ำกันนี่ เนาะ เนาะท่านหมอเนาะ
อืม
จี้ใช้น้ำกันนี่กล้องเนาะ
อืม
คันสิปัดข่าวต่างประเทศเนาะ
อืม
ท่านหมอให้อุกใจนี่ เข้าวัดก็บ่ได้กินเดี๋ยวนี้ ท่านหมอท่านย่าพ่อเพิ่นบ่อยู่เนาะ
อืม เมื่อใดเพิ่นอยู่บ่ได้กิน
มื้อใดเพิ่นบ่อยู่เด้
บ่ได้กิน
ฮะ ก็แบบนั้นล่ะบ่เนาะ
อยู่ไหนเพิ่นบ่อยู่บ่ได้กินจ้ำ
บ่ได้กิน
บิณฑบาตเองเลยเป็นได
อืม
บิณฑบาตเองเลย
ใส่ผ้าเหลืองบิณฑบาตดูนะ
โอ้ยบ่กล้าแล้ว บ่กล้า
ได้บ่
บ่กล้าแล้ว
ท่านหมอบ่กล้า
บ่กล้าแล้ว
เป็นหยังท่านหมอ
มันบ่สมควรแล้วเนาะ
อืม
เจ้าก็ไปบวชเด้
มันบ่มีในตำราแล้ว
มีในตำรา
เออ บ่ได้บวชบ่ได้บิณฑบาตมันบ่มีในตำรา
เออ โอ้ยในตำราอะไรแบบเนาะท่านหมอเนาะ
อืม
อืมท่านหมอก็อุกใจเลย
ยังเบา พ่อแผล บ่พัดบ่ เราโทษมันหยังน่ะ
อยู่ไส ข่อยอยู่เรือนท่านหมอนี่แหล้วข่อยโทรหาเจ้าซื่อๆบ่เห็น
อืม
ครับอยู่ไส
ถ่ายคลิปแตงอ่อนก่อนบอกแล้วนะบอกแล้วไปถ่ายคลิปแตงอ่อนก่อน
ข่อยแล่นคนแล่นพี่อยู่บ่ได้เห็น มาหาท่านหมอก็บ่เห็นเลย ครับไปคุกม่วงที่นี่
อืม
แม่จันโอส่งรูปไปข่อย ข่อยก็เลยพาออกมานี่ยันท่านหมอนี่ปะ
เอาแล้วคลิปนี้เอาที่ออกนี่
อยู่เรือนท่านหมอนี่ โอ้ย เวลาที่ถ่ายคลิปอยู่นี่
นี่เราไปทางกันเนาะชีวิต
โอเคใช่ไหม
ท่านหมอ หนูแห่งใส่ร้ายครับ
มาใส่ร้ายซ้ำ
เออพี่น้องเนาะ ตั้งอันนั่นกันลีนี่เนาะ
เรนเดอร์ถ่าเด้อ
อยู่ทุกข์กัน
ทุก
จันโอบอกว่าเจ้าน่ะเรนเดอร์ถ่าข่อยกำลังสิออกไป
ดูหมิ่นนินทากันมาใส่ร้ายกันนั่น
อือฮึ
อ๋อเป็นคนบ่มีมันมาบัดใส่ร้ายซ้ำ
ได้ยินบ่เนี่ย ข่อยทันได้ถ่ายคลิปเลย
อือฮึ
เดี๋ยว
เฮาก็ลักลี่อยู่อยู่
เอ๊ะจันโอเพิ่นกำลังสิไปว่ะ
ลักลี่อยู่คือกบนี่มาใส่ร้ายซ้ำ
เรนเดอร์ถ่า
หนูเอ้ย หมูแห่งก็ใช่เฮาเนาะ
อืม อืมก็แม่งเฮ็ดใส่
มาทุกข์ใจหมูแห่งเฮ็ดใช่ มาทางรถใช่ละไป
มาสั่งรถใส่รถไป
ก็สร้างเป็นแท้
อ่า จักสิว่าแนวใดยังบ่จัก
อืม
อ่าจักสิมาทุกข์อยู่ทุกข์จักสิมาแบบใดยังบ่จัก
อืม
เฮาก็ เมื่อยลงแล้วบาดนี้
หมู่มาเฮ็ดใช่วานนี่นะ
มาเฮ็ดใส่ก็เมื่อยแล้วจักมาบ่ได้วันนี้แหละมาใส่ร้าย
ไผใส่ร้าย
ชาวแตงอ่อนใส่ร้ายแล้ว
อืมแต่งอ่อนใส่ร้ายว่าจะว่าจะไปหาคืนนี่ว่านั่นก็เว้า
อยากไปดิ
เออข่อยได้ยินคือกันไหนสาวแตงอ่อนว่าเจ้าน่ะอยากไปหา
อืม อืม
อยากไปลิ้น
อา
ตอนคืนว่ะอยาก
น้ำเล้าว่ะ
อา
บุกไปถึงบ้านเลย
อาเห็นบ่ใส่ร้ายเฮาเลย
เจ้าบ่ได้เว้าบ่เจ้าบ่ได้อยากไปบ่
ต่อผ้าต่อแผนเฮาความจริงบ่มี
พ่อเราว่าเราออกมาซื้อรถพ่ออยู่หันเวียดเจ้ากำลังสิไปเฮือนเราอ่ะ
อืม แน่ แน่เห็นบ่
อืม
ตอนนั้นเฮาบ่บ่ได้ออกฮอดเวียดบ่ได้ออกฮอดฮ้านเวียด
เออแสดงว่า
อืมเจ้า
เออ
เราหลงคนไปแล้ว
เออบ่ได้ออกฮอดฮ้านเวียดถามว่าเวียดเราออกมาบ่เดี๋ยวนี้บ่มีได
ถูกใส่ร้ายอีกแล้วท่านหมอ
บ่เห็นไดเออ ซึ่งใส่ร้ายอีกเทื่อที่สองที่สามมาใส่ร้ายอีกแล้ว
บ่มีเท่าใดหมู่แฮงย่ำ
เออ บ่มีใส่แฮงย่ำมาใส่ร้ายใส่โอ้เฮา
มีคนใส่ร้ายจ้า
อืม
บ่ได้ไปเออ
บ่
เป็นคนใส่ร้ายท่านหมอบาดนี้
มาใส่ร้ายจังได๋สองสามมื้อมีอีก
สองสามมื้อมามีอีก
มีอีกได้มา
ว่าเนาะมีแต่คนใส่ร้ายเจ้า
มีได้คนอยากใส่ร้ายได้บัดนี้
เพิ่นอิจฉาบ่
เออ
เขาสิอิจฉาเจ้าเรื่องใด
อืม
ข้าแต่เจ้ามานี่ข้อยเบิ่งตามข้อยเบิ่งอยากมาแบบไม่มาวานนี่มาขี่รถ มาสิถามหยังก็บ่ถามสิเฮ็ดได้ก็ไปมาจอดรถจึก
ลูกหลานนะบ่
บ่ มาจอดรถจึกเลยก็สิถามก็บ่ถามนี่ก็เบิ่งอยู่
อืม
บ่เว้านำมันก็บ่เว้านำอ้ายรถแล้วก็เติดตืดๆไปเลยบ่
บ่แม่นลูกแม่นหลานอีก
คนละบ้านนี่แหละ
คนแถวบ้าน
อืมคนละบ้านนี่แหละ คนแก่แล้วดอก
อืม
แก้หยังเขาแก้หยังน่ะ
คนแก่อายุแหละคนแก่นี่แหละ
แก่อายุอายุหลาย
อืม
ว่าซั่นซะท่านหมอว่า
คนสำคัญปานเดียวนี่บ่เห็นไผจักคนเลยได้
เห็นในทางก็บ่ปาก บ่ทักเจ้าเลยบ่
จักแล้ว อืมเขาบ่ได้ไป
เจ้าอยากอาย
อืมอืมลักอายบ่ได้ออกไปเข้าไกลทางเลย
ละอาย อืมเข้าวัดก็บ่ได้กินบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
กิน
กินอยู่
กินอยู่
ถ้าอันยาพ่อเพิ่นอยู่
อืมแล้วพอเพิ่นอยู่กันกิน
ถ้าเพิ่นบ่อยู่น่ะบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
อืม
ก็จกไว้มันเลอะแล้วก็เพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่ก็จกไว้ยากยามใดล่ะกิน
เพิ่นจกไว้
เออกินก็บ่หลายปานใดข้าวก็ดิ
เป็นไดอิ่มในยา
กิน ก็บ่ลงบ่หลายดอกกินก็ได้
กินอิ่มในยาเนาะ
อืมอยากลดผ่อนนะกินข้าวบ่อยากแซ่บปานใดแน่
เออ มันบ่ม่วนในใจ
อ่ามัน บ่คักในใจนี่มันบ่ม่วนในจิตในใจแน่
หมู่มันมาเว้าใส่มาเฮ็ดใส่อยู่ใส่ร้ายกัน
มาใส่ร้ายแบบนี้แหละ
อาโตะท่านหมอก็ได้
มาใส่ร้ายใส่
สาวแตงอ่อนบัดว่าท่านหมอสิไปบุกฮอดเรือนเมื่อคืนนี้ว่ะ
งามก็ยังไคเนาะ อืม งามก็ยังไคว่ะ
ชาวแตงอ่อน ว่าแล้วชานหมอมักท่านหมอน่ะว่าท่าอันชาวแตงอ่อนมักเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ต่างคนต่างว่ามัก
สามสี่มื้อยังบ่อาบน้ำยังว่าเขา
ที่แท้ ที่แท้สองคนนี่มักกันบ่จัก
ยังว่าเขาสิมักเนาะยังว่าเขาสิว่านั้น
เจ้าเด้อาบบ่
อาบอาบมื้อ
อืมเจ้า
อาบอืม
เจ้าเว้าสาวแตงอ่อนน่ะสามสี่มื้อบ่อาบน้ำ
อืม
เจ้าน่ะอาบซุมื้อบ่
อาบคุมื้อ
โอ้โตะ
มาใส่ร้ายกันแล้วนะโอ้จะให้เรามาได้บัดนี้
บ่ให้เรามาแต่เก่าเด้ซะแต่ข้อยบ่ได้ให้เรามาแต่ข้อยบ่ได้บอก
บ่ แล้วก็ เขาก็บ่ได้มาบ่ได้มามาเท่ามื้อนั้นแหละมา
เรามาเยี่ยมได้แต่เก่าเราก็เว้านะ
มาสองสามมื้อแล้ว ได้ยินข่าวนี่
อืม
มาใส่ร้าย
เราเว้าเฮาก็รอจักแม่นบ่มีอันนี้ก็ได้เฮาก็มาถามเบิ่ง
อันนั้นแหละจะว่า
อืม
ลางเทื่อบ่แม่นได้ถามนะ
มันบ่แม่นความจริงข้อยจน ไห้นี่คือนี่
โอ
ให้
้
อืมที่นี่ข้อยไห้แล้วเจ้าเล่าสู่ฟัง
ให้เลย อืม
ข้อยไห้ข้อยเครียดได้
ข้อยก็ มาว่าสิถามเรื่องนี้แหละ
อืม
ได้ยินเราว่า อันอันนั้นเราว่า
เราแหละมักเราจังเว้า
ถ้าเว้าลีเข้าไปหาท่านหมอนะบอกท่านหมอก่อนแล้วค่อยบอกเว้าลีว่ะ ข้อยเลยเออข้อยก็เลยว่าในนั้น ถามมา บ่ได้ยินคือกันเนาะ
ครับ น่ากลัวบ่
น่ากลัวเลาก็บอกข้อยคือกันเดะ
อืม ช่างว่าว่านั้น
อืม
เฮาน่ะลักลี่อยู่คือกบนี่เพราะว่าเฮาออกไปหาเออ
ลักลี้อยู่คือกบ
ลักลี่อายหมู่อายบ้านอายเมืองอายฮอดนั่นบัด
เอาแล้ วเนาะท่านหมอ
ว่าเฮาสิออกไปหาบ่คิดแล้วว่าล่ะ คิดใส่ตัวเองจั่งสิบ่รอด
อายแบบใดท่านหมอเอ้า
หือ
อายแบบใด
อายเฮาบ่คือหมู่
อายเราบ่คือหมู่ อายเราบ่มี
อายเฮาเป็นคนบ่มีเป็นคนทุกข์คนจนหยังก็บ่มีหยังก็บ่มี ก็อาย
หมู่ หมู่คือมีแท้ท่านหมอ
หมู่น่ะหมู่มีนั่น
หมู่เฮ็ดแนวใด
มีนั่นก็หมู่มีหั้นมาเบิ่งแล้วหมู่มีหั้นเขามีดินมีเรือนมีงัวมีควายมีหยัง เฮาบัดบ่มี แต่ก่อนน่ะก็มีอยู่แต่ก่อนน่ะบัด เฮ็ดนำลูกนำเมียเบิดจะได้ลูกได้เมียแล้วแหละจั่งเฮ็ด
ขายบ่
ไปขายจนเบิดหยังก็ขอขอดอดเล็มใส่นำลูกนำเมีย
เอาแล้ว พอโขดโหลดเล็มใส่
อืม เอออยากได้เมีย
ได้ลูกได้เมียมาโลด
เออบัดเอาเมียแล้วหมู่เมียแล้วไปหักลำวานี้หักไม้กลางวานี้มันก็ตายทั้งเป็นแล้วบาด
ตบโลดแหล้วเนาะ
บ่จักแนวบาด
ตบลิ้น ลิ้นกับบ่อนก็บ่เป็น
อืม บ่มีหยังเลย
แค้นลงเลย
บ่มีหยังเลยบาดนี้
หักลำ หักไม้ลิบบ่เจ้าเว้าน่ะ
อ้อหักไม้ดิบ
ป๊าดโต
ตายอย่างเดียว
ท่านหมอ อาการบาดเจ็บสาหัส
ไปเป็นจั่งพบไปเป็นจั่งพ้อ
ไปเป็นจั่งพ้อ
เออ
ไปพบจึงเห็น ไปเป็นจึงพ้อ
เออ อืม
ป๊าดโต ท่านหมอ
อายุห้าสิบปีนี่แหละ
อืม
จนบ่มีหยัง
อา
มีแต่หำ
เออ บ่มีหยัง
มีแต่หำบ่
เอออยู่แต่กับโตคนล้น
หำลอนจ้อน
มันเกิดมานำกันนะหำกับ
อืม
เออ
คนนี่
อยู่แต่กับโตคนโลนเลยบ่มีหยัง แต่ว่าคิดน้อยอกต่ำใจ
เอ้า ท่านหมอสิไปอยู่ไสซะบัดนี้ เอ้า
บ่จัก
ตูบนี่ก็ได้ยินว่าเขาสิขายที่ สิไล่เจ้าหนีอีกแหละ
ว่าดอก
อ้า ว่าสิขายเกาะมาเรือนไผนี่ว่ะ
ได้ยินบ่
เอ้อ
อันนี้
ก็ได้ยินเอื้อยเจ้าเว้านี่ เจ้าสิไปอยู่ไสซะบัด
แฮงนักบาดนี้ท่านหมอ ให้บาดนี้เนาะ
จักแล้ว ว่าแล้ว
สิไปอยู่ไสเดะซะบัด เอ้อ เพิ่นสิขายที่ขายหยังเจ้าสิได้ย้ายตูบอีกนี่
บ่จักบ่อยู่บ่เซาเลย
เขาเจ้าสิเฮ็ดเรือนไผไสวะ
ย้ายไปใช้ตู้บัดนี้
จักแล้วบ่จักบ่อนไปถ้าเบิ่งนำพ่อพู้นแหล้ว
หาอยู่ตามถ้ำเด้อ
อืม
อยู่น้ำยาพ่อแล้วอยู่ข้างวัดเนาะ
ยังว่าแหล้วเพิ่นสิว่าแนวใด บ่จักบ่อนไปบ่อนมา
อยู่แจวัดเด้อบัดนี้เด้อ
บ่จักบ่อนไปบ่อนมานะ
ค่อยไปยามใดจึงเห็นยามนั้น
อืมเจ้าสิไปอยู่แจวัดบ่บัดนี้
ไปบ่อนมาบ่จักบ่อนอยู่บ่อนเซา บ่หวงบ่จัก เขาขายก็ขายแล้วของเขา
เราบ่ห้ามแล้วเนาะ
เอออืมบ่ห้ามบ่ห่วงแล้วของเขาเนาะ
อืม แม่น
สัญญาณบ่แฮงท่านหมอเลย
รอดให้ก็ได้แล้วเราเป็นคนบ่มีหยังนะ
เจ้าเป็นคนบ่มีหยังเนาะท่านหมอเนาะ
อืม อืมเราเป็นคนบ่มีหยัง
ลมมันโตนอยู่เดี๋ยวนี้ท่านหมอ
อืม
ลมแฮง นอนกลางคืนมันตูบจะไปแล้ววะฮะ
ลงแค่ บ่ไปดอก นอนก็บ่ได้
บึดๆเด้อเนาะ
อืม ได้ยินแต่ปึ๊ดๆๆได้กลางคืนก็หลับอยู่นอนบ่
อืม รับอยู่บ่
หลับอยู่
โอ
ห่ม้ผ้า
ห่มห่มผ้า
อุ่น ห่มผ้าเอ้ยตูนเอาให้นั่นก็ หลับแหละ
รับบ่อุ่นบ่
หลับก็อุ่นเลย
อ่า
ผ้าเบาลีมานะ
เออผ้าเอ้ยตูนเอามาให้
เออตูน
เออ
มีเสื้อพร้อมนะฮะ
เสื้อพร้อมมุมุ้งหมอน
มุงมุงในยังกลางบ่ได้มันลม
อืม ยังกางบ่ได้ผ้าห่มอ๋อ
บ่กลางก็ได้ดอกยุงบ่มีดอก
ห่มบ่นั่น บ่มีดอกยุงมันลม
มันลมเด้ ท่านหมอถึกหักอกปั่น ไม่ดิบเนาะ
อยากไปเฮ็ด
อยากได้แต่ผ้าตังแล้วบัดนี้คันมีมีเงินมาปลุกตูบแฮ่งดีเนาะ
ลิ้นบ่เป็น
อืมปลุก
แล้วเทื่อไปปลุกตูบอยู่วัดเนาะ
อืมปลุกตูบอยู่อ้าวแต่อยู่ไสก็อยู่นะ ขอทานจะจะอืม
อยู่ไสก็มีถูกได้หนี
อยู่ไสก็มีแต่ถูกหมู่ไล่หนีคิดเราทุกข์อะ อยู่ไสก็บ่ได้ อยู่ไสไปอยู่วัดก็จะสิไล่หนีอีก ก็สิไล่หนีไปดินชาวบ้านบาด ไปบ้านก็สิค้านเลี้ยงอีกบาดสิดูถูกหมิ่นพิชาเฮาอีกอันนี้
บ่หรอกท่านหมอเอ้ยถ้าเจ้า
เออมีแต่ คิดอันนี้นะ บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วย่าเฮาก็อยู่ในโลกเนาะ
อ้าว
อ้าว
ตัวนั้นไหนอีหลี
อย่าไปแต่แท้
อย่าเว้าแท้ๆแบบนั้น
เฮาบ่มีบ่อนอยู่แล้ว เนาะอยู่ไสก็อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ย่าบ่อยู่ในโลกนี่
หมู่ดูถูกเนาะ
ย่า เออไปอยู่โลกใหม่ซะเฮาสิเป็นหยังเป็นบาด หมดทางไปเลยหมดปัญญาหมดทางเดิน ได้
ท่านหมอเว้า
เออ
แนวเศร้าแท้
แนวนั้นได้
เอ้าท่านหมอลองประพฤติตนใหม่เป็นแนวใดแบบว่าเฮ็ดให้หมู่รักหมู่แพงนี่เฮ็ดแนวใด
ฮักแพงหมู่ฮักแพงก็
จักสิเฮ็ดแบบไหนเนาะ
จักสิเฮ็ดว่าไดเฮาบ่จักทางเดิน บ่จักทางไป
อ่ะประแพทย์เดี๋ยวค่อยขอตัวไปรับบ่บอสก่อนเด้อ
โดย
เกิบค่อยดิ
เป็นง่าย
อยู่พี่
เกิบค่อยเสีย
เจ้าสิรับบ่บ่เนาะพี่บ่
พอจะรับรับไปอัพคลิป
อ๋อ
ไปก็เด้อท่านหมอแล้วค่อยสิมายามไหมเอ้าสบายดี
อืออ่ะอ่ะอ่ะโชคดีโชคดีสบาย
เดี๋ยวพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้พ่อแพทย์สัมภาษณ์ต่อพี่น้อง เออที่เราน่าสงสารเราอยู่ดอกท่านหมอก็ได้พี่น้อง ตามภาษาแล้วแล้ว อืมเด็กตูบแล้ว ฟงหนีไปละ เดี๋ยวบ่าวลิก็สิได้ขอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีกันเบิด ทุกผู้ทุกคนแหละ